สวัสดีนะคะเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมากันอีกแล้วดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ให้ไว้วันที่4นะคะก็จะลงหน้ากระดานวันที่5นะคะอย่าสับสนนะคะบางท่านก็ ยังไม่ทราบดาวโจนส์ของเราก็จะเป็นดาวโจนส์ ธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ VIP ก็อยู่ประมาณตี 1ใช่ไหมคะแล้วก็ดาวโจนส์ธรรมดาก็ออกประมาณตี 4ประมาณนี้นะคะ นะมี2ดาวโจนส์นะคะที่เราวิเคราะห์ให้นะคะนอกนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะคะว่ามันจะไปไม่ไปนะคะ10บน8 7 2 6 1ตัวนี้เด่นๆนะคะ เจาะให้อีก8ชุดค่ะ8 7 8 1 8 2แล้วก็72ค่ะ นะแล้วก็26กับหัวหนี29นะคะ แล้วก็71แล้วก็61นะคะ กันก็จะเป็น กันนะคะ กัน76แล้วก็79ค่ะ นะ ตามนี้เลย2ตัวนี้ก็จะเด่นๆอยู่ที่8กับ7นะคะ เด่น8กับ7นะคะวันนี้ขอฟันที่8นะคะ ฟัน8ฟัน8นะคะวันนี้2ตัวก็น่าจะเป็นที่6 2 7นะคะ6 2 7 6 2 8นะคะ เด่นๆนะคะ6 2 7 6 2 8แล้วก็8 6 1 8 6 1แล้ว